And you don't look so good.
Ha baby, s'jena ni lately, shkun 2 muj s'pam, erdhe dhe i treti, senet po ndrojnë të.
กูอัดด้วย
กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม DarkHeart Gamer นะครับผมวันนี้ก็จะมา
สวัสดีอาม
เอ้ย ยังเปิดตัวไม่ทันเสร็จเลย ก็ <laughs> อยู่กับผม DarkHeart Gamer นะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft ใน
สวัสดีอาม
เซิร์ฟเวอร์เสกสินนะฮะนี่ครับเสกสิน
อ่ะกล้อง
ครับ
เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ใต้ล่างแล้วกันนะฮะ
เปิดบ้างขอเปิดบ้างขอเปิด
ไอพีไม่ใช่เหรออาม
เร็ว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 
นะขอเปิดคลิปบ้าง
เอ้ยเอ้ยทำไม อันนี้มัน SkyWars ไม่ใช่เหรอ
เราบู
Lucky Block อ๋อ Lucky Block SkyWars เนี่ย
ลัคกี้บล็อกกับสกายวอล
แล้วก็จะมาเล่นในมินิเกมที่ชื่อว่า
เตะ
Lucky Block นะฮะ
ตามกูบูลีสตินะเว้ยมึ
โอ้โอ้สุดยอด
งแค่ดังคัดมึงแค่ดังคัดกระจอกกระจอก
What the fuck
ว้าวสุดยอด
กูนี่บูนี่กูนี่บูลีสติเลยเว้ย
ไออาร์มไม่ใจดำนะเลย
เออว่ะลืม แนะนำนะฮะมีในเซิร์ฟนี้ เอ้ย ใน
ไอ้เหี้ยพี่ตก
การคุยนี้นะฮะ มีน้องนัทนะฮะ แล้วก็น้องโอที
น้องนัทน้องนัท
น้องนัทไอ้สัตว์น้ำ
น้องนัท
<laughs> น้องนัท
คนตีนเหรอ
น้องนัท
น้องนัท
เปล่าหรือน้องอาร์มไอ้สัตว์
น้องนัท
น้องนัท
ลุงอามลุงอาม
ถึงก็ด่าเลย มาแล้ว
ทุกคน
โอ้ย
ฮะดาบ
ข้าตาย
ไอ้
เรา
แล้ว
กูไม่ได้กูรู้อะไรกูตบให้ความเลย
ทุกคน
เฮ้ยนี่มันรองเท้า
ข้าตายแล้วนะครับทุกคนข้าตายแล้วถ้าโดนไฟไม่ตาย
ไม่ได้เลยครับ
โดนไฟไม่ตายเลยก็โดนคนยิงเลย
เอา อื่น
เย่ได้กับดัก
What the hell ก็กลับมากันต่อครับ
ทำไมนะครับ
โอ้โห
ทำไมครับพี่พูด
ใช่ด่าน
เอ้
ทำไมวะ
นี้ปะ
ยเยี่ยมเยี่ยมหน่อยดิ พูดเบาๆหน่อยอย่าพูดเสียงดัง
เฮ้ยแมปชื่อแมปอะไร
ได้เลย
พูดเบาหน่อยกูอัดคลิป
map สองอ่ะ map สองบนอ่ะ บนสองอ่ะ เออ โอเคนะฮะ ผมจะถ่ายสอง
ไหนวะ
อันบนสามไม่ใช่เหรอ
ด่านต่อหนึ่งคลิปนะฮะ
อันบนสามไม่ใช่เหรอบนสามเลย
ที่มันมีเก้ากูเข้ามึงเองกูเข้ามายัง
เอ้ย อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน
เห็นเข้าแล้วเห็นเข้าแล้วบนสามไม่ใช่เหรอ
เออบนสามใช่เหรอ
บนสามเออ ใช่ใช่ใช่ลืม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวตัดไปตอนเริ่มแล้วกันนะฮะ
ริวเข้ามาอย่างวะริวเข้ามาแล้วเนาะ เราไม่ถ่ายคลิปด้วย
โอเคครับ 3 2 อีทำไมมันไม่สองอ่ะ
สอง หนึ่ง
เอาคนออกอ่ะ
ก็เป็นคนตีนเลยสัตว์เป็นคนที่เข้ามา
โอ้ มาแล้วครับ เริ่ม
โอ้
เดี๋ยวจะใส่เจียวด้วยกัน
เอ้ย เปิดเลยเข้ามาถึงกูเปิดเลย
เข้ามากูขอเก็บก่อน
โอ้ยระเบิดตาย
เออ
ตายคนแรก
<laughs> ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ เจอกัน part หน้าครับ See you again another day ครับ
เอา
จุ้ย
เอาอะไรวะ
<laughs> อะไรครับ